บ้านนกยูงเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ตั้งอยู่ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ บ้านนกยูงห่างจากที่ว่าการอำเภอภูสิงห์ประมาณสิบกิโล ชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนที่มีการสืบสานภูมิปัญญาการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม จากรุ่นสู่รุ่นจากอดีตสู่ปัจจุบัน ในระยะที่ผ่านมา การขับเคลื่อนกิจกรรมของกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมีสมาชิกอยู่ประมาณหกสิบคนมีภูมิปัญญาในการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ภูมิปัญญาการปักแสวเสื้อผ้าของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเขมร ก็นับเป็นภูมิปัญญาด้านหนึ่งที่สามารถต่อยอดสร้างมูลค่า การปักแสวผ้าคือการเอาผ้าด้ายผ้าไหมมาปักลวดลาย บนผ้าเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม เพื่อสร้างเอกลักษณ์ของสินค้าชุมชน ปัจจุบันชุมชนบ้านนกยูงมีช่างปักแสว ศิลปะร่วมสมัยบนผืนผ้าอยู่จำนวน ห้าถึงหก คน ซึ่งกิจกรรมการปักแสวเสื้อผ้านั้นสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดี ดังนั้นทางโครงการ จึงได้คิดค้นแนวทางในการสืบสานศิลปะการปักแสวเสื้อผ้าของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเขมร บ้านนกยูงเพื่อต่อยอดให้เกิดการขยายผล และสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับคนรุ่นใหม่ในชุมชน ถือว่าเป็นการส่งต่อและสืบสานสืบทอดลมหายใจของคน ทอเสื้อผ้า ในชุมชนบ้านนกยูงสู่อาชีพการปักแสวเสื้อผ้า ที่มีรายได้ตัวละ แปดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อส่งเสริมให้เกิดเศรษฐกิจฐานรากที่มีความมั่นคงและต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมให้กับชุมชนแห่งนี้ต่อไป